สวัสดีนะครับ ทุกคนวันนี้พ่อถ่ายลูกเล่า EP 4 วันนี้จะพามาดูบรรยากาศการถ่ายละคร เรื่องป่าหลอนแดนนรกครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนล่าสุดที่ผมได้ไปถ่ายนะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ เช่น กุมารดำและนางฟ้าที่จะช่วยปกป้องโลกนี้ครับ การถ่ายละครเรื่องนี้ผมก็สนุกมากเลยนะครับ ได้ถ่ายกับเพื่อนๆหล่อๆดีๆกันทุกคนเลยนะครับ ทุกคนน่ารักกันมากเลยนะครับ แถมวันนี้อากาศก็ไม่แดดออกจ้ามากเกินไปนะครับ การถ่ายก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ยังมีคงพลาดนิดหน่อยนะครับ ผมและเพื่อนๆแสดงอิทธิฤทธิ์ เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ ให้กี่คะแนนครับ เต็มร้อยให้กี่คะแนน ส่วนตัวผมให้เต็มร้อยเลยครับ ซึ่ง EP นี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยครับ แต่ยังพอมีคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ
ขับสะกิดตูดไปก็ได้ ผมไม่เห็น อ่ะพร้อม
พร้อมครับ กล้อง 5 4 3 2
Action ตรงนี้
ถอยถอยไปแค่นี้ลูกมาหลังไฟ
หลังไฟเลยหลังไฟ
อย่าเหยียบสายลูก
เห็นล่างเห็นล่าง เห็นอะไร เฮ้ยมาเลยเออโอเคมาตรงนี้หน่อย พูดสตางค์พูดนับ1 ถึง 20แล้วพูด
เรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนหานะอย่าไปไกลล่ะ เฮ้ย เฮ้ย พวกแกเป็นใคร เฮ้ย นี่มันเด็กในหมู่บ้านเราที่หายไปเนี่ย เนี่ยโดนมาสารแล้ว พวกเราอ่ะ ได้